อันอันนี้ชาวบ้านรวมกลุ่มกันเอง
จ้ะ
อืมครับทำไม้กวาด
เพราะว่าเราไปออกนอกหมู่บ้านไม่ได้อ่ะ
ครับอืมทำไม้กวาดส่งขายช่วงโควิดนะเนาะ
จ้ะ
ครับ
ก็มาหัดมั่งทำมั่งกัน
ครับแล้วขายได้อันเท่าไหร่ไม่รู้
อันละห้าส่งห้าสิบจ้ะ
อ๋อครับอืม
ส่งเขาห้า
วันหนึ่งก็พอสร้างรายได้ได้เนอะ
ได้จ้ะ
ครับอืม
อันนึงก็ประมาณ
หวาน
วันนึงก็ประมาณห้าหกอันได้
ครับอ๋อ
ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งคน
ต่อหนึ่งคนนะเนาะ
อ่า
ครับก็สร้างรายได้ให้ก็ต่อคนวันละสามสี่ร้อย
จ้ะ
ครับอืม ตกแล้วกี่คนครับเนี่ย
สิบเอ็ดคน
สิบเอ็ดคนโอ้ก็เดือนหนึ่งก็เกือบแสนเลยมั้งครับเนี่ยโอ้โหแล้วเหลายากไหมครับเนี่ย
มันก็
ก็ไม่ยากเท่าไหร่จ้ะ
ครับอืมแล้วเราใช้ไม้อะไรครับเนี่ย
ไม้หมกมันจ้ะ
อืมครับ อันนี้หากันเองหรือไง
หากันเองตามป่าตาม <laughs> จ้ะ
ครับอ๋อลดต้นทุนด้วย
ลดต้นทุนเราไม่ได้ซื้อเขา
ครับ
อย่างเงี้ย
อืม
ซื้อแหวนดำต้องสี่บาท
จะซื้อข้าวลำละสี่บาทอืม
ด้ำละสี่บาทยังไม่ได้เหลานะ
ยังไม่ได้ดัดได้เหลานะ
ครับถ้าดัดเหลาแล้วล่ะ
สิบห้าบาท
สิบห้าบาทโอ้เราหาเองนี่ฟรีเลย
จ้ะมาดัดเองเหลาเองเนี่ยค่ะ
แล้วยังกระพุงนะครับพุง
คงซื้อซื้อถ้า นั่นก็ไปหักมันก็ไม่
โลแล้วเท่าไหร่โลแล้วต้อง
นะ ที่ไม่มาตอนเหลาอะตอนเรา
ครับ
เออไม่ได้
นี่
คอนกูนะคอนกูอยู่นี่
ครับอืม อันนี้ก็สอนคนที่อยากจะเป็นด้วย
เออ
ใช่ไหมครับ
สอนสอนสอน
ครับอ๋อถ้าใครอยากจะเป็นก็มาสอนสร้างรายได้ให้
แล้วก็ยังไงอีก บิดสั้นนะจะบิดอยู่ที่
อันนี้จะเสร็จแล้วใช่ไหมครับเนี่ย
คุณว่าอะไร
ไม่กี่ลูกก็เสร็จ
อืม
อีหลงยังไม่ได้สิบลูกเลยอะ
ทำพร้อมกันครับหกสิบบาทเหรอ อืม ได้แล้ว เสร็จแล้ว
อันนี้อันนี้ห้าสิบไม่สวย
อ๋อครับ
ไม่เด้อ
ไม่นั่งดูหวานไปหวานเลยเนี่ย จะลงขึ้นใช่ไหมนะ
หาเอง
ครับอ๋อตามบ้านมีอยู่แล้ว
ตามบ้านมีอยู่แล้วเราก็ปลูกมั่ง
ครับ ครับ ไม้ไผ่ที่ทำด้ามเนี่ยนะครับ
ไม่
แล้วก้านมะพร้าวล่ะ
ก้านมะพร้าวก็
มีมี
ซื้อเขา
ซื้อเขาบ้างมีบ้าง
ซื้อเขาบ้าง
ครับอืมเพราะว่าส่วนใหญ่มีมะพร้าวอยู่แล้ว
ส่วนใหญ่ก็มีแต่ว่า
ตามบ้าน
มันไม่พอถ้าเราทำทุกวันนะ
ครับอืม ก็ซื้อบ้างอันนั้นบ้างเนาะ
จ้ะ
ครับ
มาปลูกขอเขาหน่อยไม่ได้แล้วไม่ต้องรักกัน เดี๋ยวที่ยังไม่ได้เลย ได้นี่ไหมยังไงอะ
แล้วครูกลิกไม่ใช่มาแล้วครูกลิก ยาอะไรก็ไปซื้อยาไหนไปจับไปตายดีวะ
ตายไหม
เออ
ยา
ครับอืม
ร้าน
ครับ
ต้องทำ
อย่างนี้ขายอันเท่าไหร่ครับ
ห้าสิบค่ะ
อืม อันนี้ทำง่ายกว่าไม้กวาดพงเนาะ
มันมันคนละอย่างอ่ะมันหลายขั้นตอน
ครับแต่อันนี้หลายขั้นตอน
เดี๋ยวถากแล้วก็ยังจะต้องตอกตะปู
อืม
มัดลวด
ครับ
จ้ะมันหลายขั้นตอนแต่มันจะถักง่ายกว่า
ทานข้าว
มึงหากินสองอย่างเลยไงเนี่ย กูหากินกันอย่างเดียวเนี่ยอะไร
วันนั้นก็ได้ที่บวชหน้ากันที่
เมื่อไหร่อะ
กินต้มไก่กันไหม
วันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย
ยี่สิบเอ็ดแล้ว
ตังค์
อืมครับ
มันมีเลื่อยตัดเหล็กก็ตัด มา ไม่เคยตัดเสร็จแล้วค่ะ
ครับอันนี้อันเท่าไหร่
ห้าสิบบาท
อ๋อห้าสิบบาทครับ
นะครับของกลุ่มไม้กวาดบ้านหนองมะกอกนะครับ ก็มีชาวบ้านที่รวมกลุ่มกันทำนะครับคนหนึงก็ ประมาณรายได้นะครับก็ประมาณ สามพัน บาทต่อเดือน
ครับ
นะครับแล้วก็ ขายแทบไม่พอครับตอนนี้เพราะมันต้องใช้กันอยู่เรื่อยนะครับในเรื่องไม้กวาด
อืม ครับ ครับกลุ่มหนึ่งนี่ก็สามารถสร้างรายได้ต่อเดือนนี่เป็นแสนใช่ไหมครับ
ครับผมได้ครับ
อ๋อครับ
ครับ